โอ้เพราะฉะนั้นยกนี้แม่มีดีให้ดูแล้วครับไปดูกันเลยครับไม่ธรรมดานะครับวันนี้หาญกล้ามาเจอกับปฏักหินโอ้โห
แลกกัน
บวกเอานะครับแต่ว่าอาวุธนี้เต็มไป
ฉะนั้นปฏักหินนี่
ไม่ต้องออกแรงเยอะ
โอ้ยหลุดนิด
โอ้โหมีจิ้มลำตัวครับริฟฟาดีนมาแล้วครับหมัดโอ้โหแต่ว่า3ท่านนะครับไปที่ริฟฟาดีนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เอาครับยกแรกชนะไปแล้วครับ10-9ครับขวาไปครับพยายามเปิดเกมอยู่ตลอดครับริฟฟาดีนครับหักเหลี่ยมล้มครับแม่จังหวะ
โอ้ขยันจริงๆนะครับริฟฟาดีนครับจากมาเลเซียครับวันนี้ดูจากนักมวยต่างชาติครับดูจากการออกอาวุธเนี่ยครับเขาไม่สนใจเลยครับว่าจะ
ตักหินครับ โอ
โอ้โห้
ย
แข้งขวาตามมา โอ้ต้องเร็วกว่านี้เลยครับ
ประกาศให้ริฟฟาดีนเดินอีกแล้วครับเกี่ยวโอ้
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอาวุธต่างโอ้ยโดนหมัดขวาครับแม่ลูกนี้ อ้าวโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับคุณแชมป์ครับคะแนนออกมา3เสียยกนี้ไปที่ปฏักหินครับโอ้เพราะฉะนั้นยกนี้แม่มีดีให้ดูแล้วครับไปดูกันเลยครับ
แลกกันครับ ทุกอย่างเสมอกันครับตอนนี้นี่อยู่ที่ว่ายกนี้เลยครับโอ้โหนี่ครับแลกหมัดแลกศอก ใครที่นักมวยที่เป็นนักมวยสากลอาชีพที่ต้องบอกว่าผ่อนลงไปพอสมควรก็โดนเขาลอยสองชั้น
วิ่งเข้าหาแล้วครับริฟฟาดีนดึงศอกกลับครับโอ้โห ลูกนี้
บอกได้บอกไปเถอะ
โอ้โห
ผมไม่เดินครับโอ้โห
นี่แหละ
We have a winner by way of unanimous Red Corner ปฏักหิน ซินบี Muay Thai.